ไปแจกเพื่อนบ้านที่เอาหัวปีมาให้เราปรุงเป็นส้มตำเสร็จแล้วเราก็จะไป ให้เขาชิมดูซิว่าจะเป็นอย่างไรไปกันเลย ใช้จักรยานนะนี่จักรยานไป ขี่ไป ออกจากบ้านแล้ว เดี๋ยวให้ใช้เวลากี่นาทีถึง ไป ไปมองซ้ายขวาก่อนมีรถมาไหมไม่มีโอเคไป ถนนหนึ่งสามเจ็ดสี่ตะพานหินบางมูลนาก อยู่ตรงหลักกิโลเมตรที่สิบสองเยื้องๆกับวัดห้วยคดนี่แหละ เราจะข้ามคลองห้วยคด กันเช่นเดิม เหมือนทุกครั้ง กำลังมุ่งหน้าขึ้นเหนือตรงไปก็จะเป็นอำเภอตะพานหิน เราอยู่กึ่งกลางสองอำเภอ ระหว่างอำเภอตะพานหินกับบางมูลนาก จะไปตะพานหินก็ประมาณสิบห้ากิโล จะไปบางมูลนากประมาณสิบสองกิโล อยู่กึ่งกลางเลย สองอำเภอ ไป จะข้ามถนนมองซ้ายขวาก็ ไม่มี โอเคข้ามได้ ไป มันจะมาไวมาก อ่ะมาแล้วถึงแล้วนี่เจ้าของหัวปีที่เรา เอามาทำส้มตำอยู่ มีคนอยู่ไหม มีคนอยู่นู่น โอเค อ่ะหัวปีวันนี้ทำส้มตำ
ขอบคุณครับ
อ่าลองชิมดูแล้วรสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันบ้าง ไปละ
รู้แล้ว
ไม่มีอะไรอีก ฮะ โอ้ย ให้ข้าวต้มมาด้วยเอ้ยข้าวโพดต้ม ไป กลับบ้านแล้ว อ่ะไปกลับบ้านแล้วส่งเสร็จภารกิจส่งกู๊ดอะไรนะฟู้ดแก๊ปฟู้ด อ่าจะยาวเกินไป